พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทั้งที่นั่งอยู่ที่อิมพีเรียลแห่งนี้และก็ทางบ้านนะครับ นี่ไม่ใช่เป็นการ ออกแถลงการของนปชแดงทั้งแผ่นดินแต่จะมาพูด ให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รู้ได้เข้าใจถึงสถานการณ์ในการชุมนุมของกลุ่มพิทักษ์องค์กรพิทักษ์สยามในวันนี้ ขณะนี้ผู้ชุมนุมของฝ่ายองค์การพิทักษ์สยามนั้นก็ไม่ได้มากมายไปดังที่คิด นับรวมหัวแล้วก็ไม่น่าจะเกิน สามหมื่น คนนะครับณวันนี้ซึ่งเขาบอกว่า จริงๆแล้วเขาจะมาเป็นล้านคน แล้วก็กลุ่มเสไอ เขาก็บอกว่า จะยกเลิกหากไม่ถึงแต่ณวันนี้ ประธานองค์การพิทักษ์สยามเขาก็ได้บอกแล้วว่าจะชุมนุมยืดเยื้อ แต่ขณะนี้ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเป็นผู้ที่จะควบคุมสถานการณ์ณเวลานี้เราได้ทราบข่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ที่จะไปจัดชุมนุมกันในที่ต่างๆนั้นผมยังเป็นกังวลและเป็นห่วงอยู่ จึงขอความร่วมมือไปยังพี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศว่า ขอให้ท่านอยู่ที่บ้านอยู่ในที่มั่น อย่าไปตั้งเวทีปราศัยณจุดแห่งใด ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่ง วันต่อต่อไปในขณะที่องค์การพิทักษ์สยามยังชุมนุมกันอยู่ เหตุเพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายขององค์การพิทักษ์สยามได้เตรียมเสื้อแดงไว้ประมาณ สองถึงสาม พันตัวแล้ว เพื่อที่จะเข้าไปร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดงหากคนเสื้อแดงมีการจัดชุมนุมหน้าที่แห่งใดตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งเขาชุมนุมอยู่เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องชาวเสื้อแดงนะครับอย่าไปให้ความร่วมมือกับการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มบางพวกที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ณเวลานี้เอาแหละครับ เขาอาจจะรักรัฐบาล เขาอาจจะรักประชาธิปไตยเหมือนกับเสื้อแดงเราๆนี่แหละเหมือนกับนปชส่วนกลางนี่แหละ แต่ณเวลานี้เนี่ยต้องเข้าใจสถานการณ์ ว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยคนเสื้อแดงไม่มีหน้าที่ ที่จะ ไปปฏิบัติตัวเยี่ยงตำรวจ ไปปฏิบัติตัวเพื่อควบคุมสถานการณ์ในเหตุการณ์การชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยามเพราะคนเสื้อแดงเป็นประชาชนธรรมดาไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองในการไปปกปักรักษาหรือปกป้องสถานที่ราชการต่างๆนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเราต้องปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองรักษาความมั่นคงสงบเรียบร้อยของประเทศนี้เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐมีตัวบทกฎหมายคุ้มกันคุ้มครองอยู่ แล้วณเวลานี้เนี่ย เราชาวเสื้อแดงต้องให้กำลังใจกับตำรวจตบมือให้กับกับตำรวจทั่วประเทศเลยครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง หากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้แล้วผมขอร้องไปยังรัฐบาลว่าอย่าใช้กำลังทหารเข้ามาโดยเด็ดขาดนะครับ อาจจะเพลี่ยงพล้ำ หากว่าท่านควบคุมสถานการณ์ได้ ก็ให้ท่านควบคุมสถานการณ์โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับหน้าที่มอบหมายมานะครับส่วนทหารนั้นหากเป็นไปได้อย่าใช้ให้เข้ามาเพราะผมกลัวอย่างยิ่งว่าหากทหารเข้ามานะครับกลัวเหลือเกินเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายมากขึ้นแล้วเกิดมีการบาดเจ็บล้มตายกันไป อย่างที่เราไม่คาดคาดกันยังไม่ถึงจะทำให้พี่น้องประชาชน มองรัฐบาลชุดนี้ว่าเป็นรัฐบาลที่จะต้องมา สลายการชุมนุมแล้วให้พี่น้องบาดเจ็บและล้มตายขึ้นนะครับต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทำงานควบคุมสถานการณ์ณวันนี้ ด้วยความเรียบร้อยแล้วก็พยายามทำจากหนัก จากโทษครับพยายามจากเบาไปหาหนักอย่างที่เราได้เห็นเห็นนะครับสถานการณ์เมื่อเช้านี้เราต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้ข่าวว่าฝ่ายตรงกันข้ามได้ขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยใช้แก๊สน้ำตาสกัดกั้น เพราะในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตรงนั้นเนี่ยเขาต้องการไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปทางนั้นเพราะกลัวว่าจะไปปิดล้อมรัฐสภาแล้วทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงนะครับขอร้องและก็ความร่วมขอความร่วมมือด้วยว่า หากท่านจะไปชุมนุมกันที่ใดที่ไหนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอความร่วมมือเถอะครับว่าอย่าทำเลยให้อยู่ในที่ตั้งให้อยู่ในที่มั่นนะครับสถานีวิทยุของคนเสื้อแดงต่างๆนานาเนี่ยเวลานี้เนี่ย มีฝ่ายหนึ่งยั่วยุให้พี่น้องไปชุมนุมกันที่นั่นที่นี่อีกฝ่ายหนึ่งก็ ห้ามปรามเข้าไว้ พี่น้องชาวเสื้อแดงก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร ถ้าหากว่าพี่น้องเป็นคนที่รักประชาธิปไตยเป็นเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยที่ร่วมกันต่อสู้กันมาตั้งแต่สิบเก้ากันยายนสี่เก้านั้น ขอให้เชื่อพวกผมเถอะครับผมต้องการไม่ให้พี่น้องชาวเสื้อแดงนะครับไปใกล้หรือไปตั้งเวทีที่ไหนเพราะกลัวจะเกิดเหตุเพศภัยสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วทำให้พี่น้องเสื้อแดงที่อยู่ทางบ้านเข้าใจว่าคนเสื้อแดงโดนทำร้าย นี่คือสิ่งสำคัญที่ฝ่ายองค์การพิทักษ์สยามต้องการให้เป็นเช่นนั้นอยู่ หากว่าคนเสื้อแดงไม่ออกไปชุมนุมในสถานที่แห่งใดเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์นี้คงจะเรียบร้อยไปด้วยดีแน่นะครับจึงขอความร่วมมือไปยังพี่น้องชาวเสื้อแดงทุกๆท่านนะครับว่าให้อยู่ในที่มั่นให้อยู่ในที่ตั้งอย่าออกไปไหนอย่าไปชุมที่ไหนนะครับให้ ฟังทางอาจารย์ธิดาคุณณัฐวุฒิใสเกลือและคุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าหลังจากนี้นั้นสถานการณ์เป็นเช่นไรแล้วสามคนนี้จะออกมาแถลงบอกกล่าวกับพี่น้องต่อไปครับสวัสดีครับ อาจารย์ธิดาครับ
สวัสดีพี่น้องที่นี่ที่บ้านและทั่วประเทศค่ะ เราวันนี้ที่เรามานั่งพูดกันที่นี่ความจริงมันไม่ใช่เป็นการแถลงข่าวแบบที่เราแถลงข่าวประจำ เป็นแต่เพียงว่าพี่น้องเสื้อแดงส่วนหนึ่งจำนวนมากและรวมทั้งพี่น้องผู้สื่อข่าวจำนวนมาก ต้องการที่จะติดตาม ความคิดเห็น และก็สถานการณ์ใกล้ชิดในมุมมองของนปช.และคนเสื้อแดง เพื่อเป็นการประกอบในการวิเคราะห์สถานการณ์โดยภาพรวมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเพื่อความชัดเจน เราจึงยินดีที่จะมาเล่าแจ้งแถลงข่าวนะในมุมมองของนปช.ในสถานการณ์ปัจจุบันตามความเหมาะสม ซึ่งก็ต้องขอบคุณทั้งพี่น้องผู้สื่อข่าวและก็ พี่น้องเราซึ่งได้มาโดยที่ไม่ได้นัดหมายแต่ก็มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ดังนั้นถ้าในสถานการณ์ที่เข้มข้นขึ้น เราก็คงจะมาตั้งโต๊ะ แถลงข่าวอยู่เป็นระยะระยะ แต่ถามว่ามันเป็นการแถลงท่าทีอย่างเป็นทางการในสถานการณ์จุดเปลี่ยนหรือไม่ยังไม่ใช่ เพราะว่าในสถานการณ์ขณะนี้ยังเป็นสถานการณ์ที่ ยังไม่อยู่ในระดับของการเปลี่ยนแปลง ยังเป็นสถานการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ที่มีปัญหาไปทางใดทางหนึ่ง จุดเปลี่ยนขึ้นสู่การต่อสู้กระแสสูงของผู้มาชุมนุมต่อต้านรัฐบาล ซึ่งความเป็นจริงการที่เขาพูดว่าเขาใช้คำพูดว่าเผด็จศึกตระกูลชินวัตรหรือว่าล้มรัฐบาลนั้น ในความเป็นจริงก็คือล้มล้าง การเมืองในระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง เราอาจจะตีความไม่ตรงกับศาลรัฐธรรมนูญ แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้รัฐบาลยังเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มนะคะเท่าที่ทำได้ ดังนั้นจึงเป็นภาระหน้าที่รัฐบาลที่จะเข้ามาดูแลดังที่โฆษกได้แจ้งไปแล้ว แต่ว่าท่าทีนปช.อย่างเป็นทางการนั้น เราได้ตกลงนะคะอาจารย์ธิดาได้คุยกับคุณจตุพรและก็ร่วมกับ คุณณัฐวุฒิด้วยว่า เราจะรอว่าท่าทีเป็นทางการในจุดเปลี่ยนณจุดเปลี่ยนหรือจุดหักเห ของการชุมนุม นะซึ่งขณะนี้ยังไม่ถึงเวลา ของการที่เป็นจุดหักเห ยังเป็นอยู่ในระหว่างเวลาก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ จึงเป็นการแจ้งข่าว ส่งมาโดยตรงกับพี่น้องเสื้อแดงกับประชาชนและก็ผู้สื่อข่าวเป็นระยะระยะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทางหนึ่งอย่างสุดขั้ว นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยพี่น้องนะคะก็คุณจตุพรคุณณัฐวุฒิอาจารย์ธิดาก็จะมาแถลงพร้อมกันณเวลาสำคัญค่ะ ไม่มีใครหนีไปไหน คนเสื้อแดงพี่น้อง ไม่มีใครหนีมีแต่ทราบข่าวว่าที่อยู่ต่างจังหวัดจะพยายามเข้ามาในเวลานี้ พี่น้องใจเย็นๆยังไม่ต้องรีบร้อน รอดูเขาสักตั้งหนึ่งก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นในขณะนี้ไม่ต้องยังไม่ต้องถึงกับตื่นเต้นนะคะ มันยังเป็นการแสดงฉากแรกๆยังเป็นการแสดงฉากแรกๆเพราะฉะนั้นพี่น้องในขณะนี้ดังที่โฆษกได้พูดก็คือเราให้กำลังใจตำรวจและให้กำลังใจรัฐบาล ให้ดูแลสถานการณ์การชุมนุมให้เรียบร้อยปรบมือให้กับรัฐบาลด้วยค่ะ มีความพยายามที่เราดูได้ชัดว่า จะ อาจจะก่อให้เกิดการชุมนุมยืดเยื้อ รวมทั้งพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรง ผู้เข้ามาชุมนุมก็มีการตรวจพบอาวุธจำนวนหนึ่ง และมีการเข้าร่วมของ ทหารจำนวนหนึ่ง เท่าที่ตรวจได้ และมีการปะทะจำนวนหนึ่ง แต่พี่น้องนี่เป็นวิธีการของทางฝ่ายตำรวจที่ ใช้วิธีว่า ป้องกันตั้งแต่ตอนแรกๆเราจะได้ยินว่ามีการใช้แก๊สน้ำตาต่อเมื่อการชุมนุมนั้นค่อนข้างรุนแรง แต่อันนี้เป็นการพยายามขัดขวางของเจ้าหน้าที่ตำรวจในตอนต้น นั่นก็คือการดูแลพื้นที่ บางพื้นที่ที่ห้ามเข้าเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปตระหนกตกใจว่ามีการปะทะกัน ในลักษณะรุนแรง อันนี้เป็นมาตรการที่ตำรวจในตอนนี้เนี่ยเท่าที่เขาแจ้งข่าวนั่นก็คือการป้องกันพื้นที่ เพราะฉะนั้นการใช้แก๊สน้ำตาก็เป็นลักษณะขว้าง ไม่ใช่ลักษณะยิง เพราะถ้าลักษณะยิงจะเข้าใจผิดว่ามันคล้าย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรืออย่างไร เพราะฉะนั้นจึงเรียนพี่น้องเสื้อแดงและประชาชนว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกว่ามีการปะทะแล้วจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อ อันนี้เป็นมาตรการในการป้องกันพื้นที่นะคะ ในการป้องกันพื้นที่ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายประการแรกความชอบธรรม ความชอบธรรมของผู้จัดการชุมนุมนั้นยังไม่เพียงพอ ประชาชนทั่วไปถึงไม่ใช่คนเสื้อแดงก็ไม่สนับสนุนตามโพลที่ได้บอกมาแล้ว อันที่สองวิธีการในการทำนั้นนะคะก็บ่งส่อชี้ไปว่าต้องการสร้างความรุนแรง เพราะฉะนั้นจึงขอเตือนพี่น้องว่าการสร้างความรุนแรงเป็นทางเดียวที่เขาต้องการล้มรัฐบาล เพราะว่าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่ของเราจึง ตั้งหลักอยู่ข้างนอกดูแลพูดคุยอยู่ในสถานที่ณที่ตั้ง สถานีวิทยุถ้าต้องการคนไปพูดคุย ก็ให้อยู่ในที่ที่จำกัดพื้นที่ของตัวเอง อย่าอยู่ในที่ที่ล่อแหลมหรือเสี่ยงต่อการที่จะ ตัวเองนั้นจะได้รับอันตรายหรือมีการชักนำไปในเรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นจึงขอร้องอีกครั้งหนึ่งว่าการทำทั้งหลายนั้นเราใช้หลักการประชาธิปไตยก็จริงแต่ก็ต้องรวมศูนย์ให้มีภาวะการนำเพื่อให้ภาพรวมทั้งหมดนั้น เป็นภาพรวมของการต่อสู้ที่มีเหตุผลและเราจะออกมาก็ต่อเมื่อสถานการณ์นั้นบ่งชี้ถึงภาวะที่รัฐนั้นไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โดยเจ้าหน้าที่ปกติหรือว่ามีแนวโน้มที่เป็นไปได้ว่ารัฐประหารโดยกองทัพนั้นชัดเจนที่ออกมาเพราะนั้นขณะนี้ขอให้เราอยู่ณที่ตั้งแต่อยู่อย่างเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมร่างกายเตรียมพร้อมจิตใจ และก็ต้องเตรียมพร้อมในทางความคิดที่ถูกต้องด้วยนะคะ ดังที่เราได้แถลงข่าวไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ถ้าผู้สื่อข่าวมีคำถามนะคะ อาจจะเป็นตอนนี้หรือตอนท้ายนี้ก็ตั้งคำถามได้เลยนะคะ
เอ่อขอ
มีมีไมโครโฟนให้ผู้สื่อข่าวไหมคะ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง ทีนี้ถ้าคุณพูดนั่นเขาจะพูดเหมือนกันนะ
ใคร
อ่าอีกคนหนึ่งนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าถ้ายังไม่มีนะคะ ถ้ายังไม่มีก่อนที่อาจารย์ธิดาจะจบก็มีคุณสมหวังก็จะพูดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะแต่ดิฉันอยากจะแจ้งกับพี่น้องทางบ้านว่า ถ้ามีคำถาม หรือมีข่าวคราว ให้ส่งข่าวมายังนปช ตามเส้นทางการติดต่อ หนึ่งติดต่อกับแกนนำหรือมิฉะนั้นก็ส่งข่าวมาทาง อีเมล นะฮะถามข่าวคราวมาทางอีเมลหรือแฟกซ์หรือหมายเลขโทรศัพท์ตามที่เราทราบเดี๋ยวบอกหมายเลขแฟกซ์อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สี่ หก เจ็ด อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สี่ หก เจ็ด พี่น้องใช้ลายมือเขียนมาก็ได้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนที่บ้านไม่มีแฟกซ์ก็เดินไปอาจจะมีค่าใช้จ่ายสิบบาทนะคะแฟกซ์มาเนี่ยจะง่ายที่สุดถ้าถ้าติดต่อทางโทรศัพท์ยากนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งว่า แกนนำไม่หนีไปไหน แกนนำอยู่ตลอดเวลา และ ขอให้ฟังสัญญาณ จากสามคน ไม่ใช่เพราะว่าสามคนนี้ยิ่งใหญ่ แต่สามคนนี้เราได้มีมติไปแล้วว่าการเคลื่อนทัพของเรานั้นต้องเป็นเอกภาพ ต้องเป็นเอกภาพเวลาตอนนี้ ไม่ใช่เวลาของการที่มีการนำหลายศูนย์ การนำที่หลายศูนย์นั้นจะทำให้เกิดความเสียหายได้ เพราะว่าแต่ละส่วนนั้นมันไม่ได้ภาพรวมทั้งหมด และนอกจากนั้น การยอมรับฟัง ต้องยอมรับความจริงว่า จำนวนผู้ที่ ยอมรับการนำของนปชนั้นเป็นส่วนค่อนข้างมาก ด้วยเหตุนี้ ถ้าเราทำอะไรก็ตาม การเคลื่อนไหวของเราต้องเป็นทัพใหญ่ ถ้าพี่น้องไปแตกเป็นทัพย่อย ถ้าพี่น้องไปแตกเป็นทัพย่อย ทัพย่อยเหล่านั้นมีโอกาสถูกกระทำเหมือนดังที่เมื่อวานเราเห็นว่า มีน้องๆของเราไปผูกริบบิ้นเขียวที่แถวทางใกล้ๆนางเลิ้ง กาดพันธมิตรออกมาขอโทษไม่ใช่กาดพันธมิตรกาดไอ้องค์การพิทักษ์สยาม สี่ห้าร้อย คนก็ออกมาจัดการตี และเล่นงานนี่ตัวอย่างที่ชัดเจนหรือเหตุการณ์ที่หน้ากองปราบเป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องรักษาภาพ ของนปชแดงทั้งแผ่นดินในฐานะทัพใหญ่ ที่เคลื่อนขบวนกันอย่างเป็นเอกภาพและอย่างมีวินัย พี่น้อง เห็นด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าถ้าพี่น้องแตกเป็น ทำงานตามใจชอบ คนนี้อยากไปคนโน้นอยากไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้น นะเราไม่ได้พูดว่าแดงเทียมแดงแท้ด้วยซ้ำกระทั่งเป็นพวกเราจริงๆนี่แหละ แล้ว เกิดความเสียหายเราก็ต้องไปช่วยกัน เราทั้งหมดจะอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำ คือมีคนบางคน ทำเรื่องขึ้น แล้วทำให้ทัพใหญ่ทั้งหมดอยู่ในฐานะผูกติดลากเข้าไปอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำโดยที่เราไม่ได้วางแผนมาก่อน ปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญที่สุดในการต่อสู้ ปกติการต่อสู้นั้นถ้าเป็นขบวนการที่เรียกว่าเป็นขบวนการปฏิวัตินั้นเขาไม่อนุญาตให้ทำเราไม่ใช่ขบวนการปฏิวัติแต่ว่าการต่อสู้ของเรานั้นยิ่งใหญ่เพราะขณะนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องการให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้น ในประเทศนี้ให้ได้ และเราจะขัดขวางทุกทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำรัฐประหารหรือการหมุนวงล้อประวัติศาสตร์ให้ย้อนกลับไป เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่นี้เราจะไม่มีทางบรรลุเลยถ้าหากว่าขบวนของเรานั้นไม่มีวินัย เกิดมีลักษณะการนำหลายศูนย์ ศูนย์หนึ่งไปทางนี้ศูนย์หนึ่งไปทางนี้ เพราะว่าคิดว่า จะเป็น ตัวที่ทำให้ การต่อสู้นั้นสามารถพุ่งทะยาน แต่การพุ่งทะยานนั้นเท่ากับลากขบวนของเราไปทั้งหมด เพราะฉะนั้น จึงขอร้องอีกครั้งหนึ่ง ว่าให้พี่น้องได้ฟัง แต่ไม่ใช่เราไม่รับฟังความคิดเห็นของพี่น้อง ดังที่บอกแล้วว่าขอให้ทุกท่านส่งข้อมูลมา แล้วเราจะปรึกษาหารือกับข้อมูลต่างๆแล้วเคลื่อนขบวนกันอย่างมีเอกภาพแบ่งภาระหน้าที่กันอย่าด่วนตัดสินใจโดยใช้ความคิดเห็นเฉพาะส่วนเพราะนั่น จะทำให้ขบวนใหญ่ทั้งหมดมีปัญหากลายเป็นผู้ถูกกระทำ ที่เน้นสองสามครั้งเพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการต่อสู้ว่าเราต้องมีวินัย ในส่วนตัวอาจารย์ธิดาเชื่อมั่นพี่น้องเรา ว่าพี่น้องเรามีวินัยแต่ว่าเนื่องจากขบวนเรานั้นใหญ่มาก เรามีคนนับเป็นล้านคน จะให้ทุกคนคิดเหมือนกันทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ เราจึงใช้การขอร้อง ว่าท่านที่มีความคิดแตกต่างนั้นท่านกรุณามาแลกเปลี่ยนความคิดกับเรา แต่ขอให้ขับเคลื่อนกันอย่างเป็นเอกภาพและนาทีนี้ต้องการความสุขุมรอบคอบ และสู้อย่างมีวุฒิภาวะ ไม่ต้องรีบร้อนให้ใจเย็นนะคะเพราะนั้นวันนี้ที่เรามาพูดนั้นเพื่อให้พี่น้องเราสบายใจ และก็เพื่อจะตอบคำถามผู้สื่อข่าว ในมุมมองของนปช.ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้พี่น้องสบายใจว่าเรายังไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ นี่เป็นเรื่องที่ว่ารัฐต้องควบคุมสถานการณ์ แต่เราจะมาร่วมเข้า อยู่ในการต่อสู้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์นั้นได้ ผันเปลี่ยน ไปอยู่อีกแบบหนึ่ง ในขณะที่รัฐควบคุมไม่ได้หรือมีการทำรัฐประหารนะคะเพราะนั้นนี่จึงขอร้องอย่างชัดๆแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่อุตส่าห์มาร่วมฟังโดยที่ไม่ได้นัดหมายและเราจะอยู่กับพี่น้องทุกวัน ผลัดเปลี่ยนกันมาไม่หนีไปไหน เราจะมีการแจ้งข่าวเป็นระยะระยะ เพื่อความสบายใจของพี่น้องและตอบคำถามผู้สื่อข่าวแม้ว่าสถานการณ์จะยังไม่แปรเปลี่ยนไปในทางเลวร้ายก็ตามนะคะก็ขอบคุณพี่น้องก็ เชิญค่ะคุณสมหวังขอเพิ่มเติมค่ะ
ครับ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ก็มีสายข่าวแจ้งมาจากในที่เกิดเหตุนะครับ ขณะนี้ได้เกิดการปะทะกันอีกแล้วครับ และเกิดการปะทะกันเป็นระยะระยะตลอดเวลา เพราะฉะนั้นที่เสอ้ายพูดว่าม้วนเดียวจบ แล้วผมบอกว่าถ้าม้วนเดียวจบมันเป็นไปไม่ได้ภายในหนึ่งวัน นอกจากมีการสร้างสถานการณ์เท่านั้น และวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่เป็นระยะระยะระยะ ผมเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่า และเรียนพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศ คอยจับตาดูว่าคืนนี้หลังจากทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ย จนถึงเช้าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง จะมีการยกระดับ จะมีการสร้างสถานการณ์ จนนำไปสู่ความรุนแรง แล้วเสอ้ายก็จะบอกให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออก คอยดูครับ นี่คือพฤติกรรมของคนกบฏ ของพวกกบฏที่สร้างขึ้นมา นี่คือปัญหา ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า คืนนี้ จะมีเหตุการณ์ขึ้นแน่นอน แล้วก็ต้องบอกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญ ถ้าเหตุการณ์นี้ผ่านไปได้ ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐ จับไอ้เสอ้าย และนาวาประสงค์สุนสิริจับติดคุกเลย จับติดคุกเลยครับเพราะว่าถือว่าเป็นการกบฏล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรงที่สุดของไอ้เสอ้าย รัฐบาลไม่มีปัญหาอะไรเลยบริหารประเทศอยู่ดีๆเอาคนออกมาชุมนุมแล้วบอกว่าม้วนเดียวจบนี่คือนิสัยพวกนักเลงอันธพาล ตั้งแต่เช้ามาสร้างสถานการณ์ตลอด ปะทะกับเจ้าหน้าที่บ้างโดนยิงแก๊สน้ำตาแล้วปะทะกันเป็นละลอกละลอกระยะระยะ พี่น้องลองลองคิดดูว่าสถานการณ์แบบนี้มันต้องการอะไร มันไม่ได้ชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธแล้วล่ะครับ ไอ้นี่เป็นอันธพาลชัดๆและจะล้มล้างกะล้มล้างการปกครองแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมถามว่า ถ้ามึงล้มล้างการปกครองและใครจะไปเป็นนายกไอ้เสอ้าย กำลังจะดึงประเทศเข้าสู่วิกฤตอีกครั้งหนึ่งประชาชนเขาไม่ยอมบอกไว้เลย นี่คือปัญหาของประเทศณปัจจุบันนี้ และต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปส่งเสริมพฤติกรรมแบบนี้อย่าไปเป็นเครื่องมือของไอ้พวกนี้เด็ดขาดขอบคุณครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ได้เข้ามานปชแดงทั้งแผ่นดินก็ได้มาชี้แจงถึงสถานการณ์ต่างๆและก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องชาวเสื้อแดงกลุ่มต่างๆนะครับว่าให้รอดูสถานการณ์อยู่ในที่ตั้งอย่าออกไปชุมนุมที่ไหนๆนะครับแล้วก็รอฟังนี่คือชัยชนะของเราถ้าเรารวมตัวกันแล้วก็เชื่อฟังกันอย่างนี้ครับรอสถานการณ์ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรแล้วเราจะมาบอกกล่าวกับพี่น้องต่อไปว่าสำหรับคนเสื้อแดงนั้นจะเคลื่อนไหวอย่างไรแต่ถ้าทหารออกมาทำรัฐประหารนั่นแหละครับเป้าหมายเราต้องตัดสินใจ ต้านการรัฐประหารทันทีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ พี่น้องขอบคุณทุกคนที่มาขอให้ใจเย็นๆอย่างมีวุฒิภาวะนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะก็คือ ให้เย็นๆเพราะเราเชื่อมั่นว่ารัฐบาลนี้ จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะขอบคุณพี่น้องมากทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับ